สวัสดีจ้า วันนี้นะคะทริปนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวที่อำเภอบ้านธาตุ จังหวัดนครพนมค่ะ ตากล้องมือใหม่ถ่ายยังไงเห็นแต่หงอนต่อ เดินไปสักพักได้ยินเสียง ซื้อซอยแน่ ซื้อซอยแน่ เข้าวัดเข้าวากันหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาว่าเข้าแต่ยามมีหมอลำเนาะ มีความแปลกใจที่นี่ผู้บ่าวถือกล้องเยอะมาก
หนึ่ง สอง
อ๋อ ที่แท้เขามีบริการถ่ายรูป อีฉันกะว่าแม่นถ่ายให้ฟรีเนาะค่ะ บัดได้แท้รูปละ 100 แล้วเราก็เดินวนพระธาตุสามรอบ ชมความสามารถของเด็กๆ ระหว่างทาง สามารถสมทบทุนได้ที่กล่องรับบริจาค หลังจากนั้นพวกเราก็กราบไหว้พระธาตุอย่างเคารพและศรัทธา ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่ง เรื่องโชคเรื่องลาภก็มาเป็นอันดับสองก็ได้นะคะ บรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส กราบไหว้เสร็จก็มีฝนตกมาทันใด เหมือนรู้ว่าดิฉันเข้าวัดค่ะ บรรยากาศหลังฝนตกอบอ้าวพอสมควร แวะซื้อแวะช็อปสักนิดสักหน่อยนะคะ พอเป็นกระใส จับไปเบิดสู่ฮ้านจ้า แต่ว่าบ่ได้ซื้อจักฮ้านเนาะ มามา สิพาไปเลาะต่อ